ญาติโยมทั้งหลาย ทุกวันนี้คนจำนวนมากเชื่อในคำทำนาย ไม่ว่าจะจากหมอดูไพ่ยิปซี ดูดวงออนไลน์หรือดูลายมือ แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อย่าหลงเชื่อเพียงเพราะเขาเป็นอาจารย์ อย่าหลงเชื่อเพียงเพราะเขาพูดไพเราะ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เชื่อกรรม มากกว่าดวง กรรมคือการกระทำของเราเอง ทั้งกาย วาจา ใจ สิ่งที่เราทำวันนี้จะเป็นผลลัพธ์ของพรุ่งนี้ ไม่ใช่คำทำนายใดจะเปลี่ยนมันได้ ชายคนหนึ่งไปหาหมอดู หมอดูบอกว่าเขาจะตายในอีกสามวัน ชายคนนั้นตกใจ ไม่กล้ากินข้าว ไม่กล้าเดินทาง วันที่สี่เขายังมีชีวิตอยู่ จึงไปหาหมอดูใหม่ หมอดูคนนั้นบอกว่า ชีวิตของท่านไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำของใคร แต่อยู่ที่กรรมที่ท่านทำ ธรรมะจากเรื่องนี้คือ หนึ่ง อย่ากลัวคำพูดมากกว่าความจริง สอง ความเชื่อที่ผิดอาจพาเราหลงทาง สาม ความจริงคือกรรม ไม่ใช่คำเดา ชายหนุ่มคนหนึ่งไปหาหลวงพ่อ บอกว่า หมอดูทำนายว่าชาตินี้ผมจะไม่มีคู่ หลวงพ่อยิ้มแล้วกล่าวว่า แล้วโยมเคยสร้างกรรมดีเกี่ยวกับความรักหรือยัง ชายหนุ่มนิ่ง หลวงพ่อกล่าวต่อ ถ้าไม่เคยดูแลใคร ไม่เคยให้อภัยใคร แล้วใครจะอยากอยู่กับโยม ดวงมิใช่ลิขิต แต่การกระทำต่างหากที่ลิขิตดวง ธรรมะที่ควร พิจารณาเกี่ยวกับหมอดู หนึ่ง ศรัทธาในกรรม มากกว่าศรัทธาในโชคชะตา สอง ตั้งมั่นในสติ มากกว่าหวังพึ่งคำทำนาย สาม แก้กรรมด้วยการทำดี ไม่ใช่ด้วยของขลัง หญิงสาวคนหนึ่งดูไพ่ทุกวัน ก่อนจะตัดสินใจเรื่องสำคัญ วันหนึ่งไพ่บอกว่าเธอไม่ควรรับงานใหม่ เธอจึงปฏิเสธโอกาสที่ดี จนภายหลังเธอเสียใจ หลวงปู่องค์หนึ่งกล่าวกับเธอว่า คนที่เดินด้วยแผนที่ปลอม จะไม่ไปถึงเป้าหมายที่แท้จริง ญาติโยม การดูดวงอาจเป็นเครื่องให้กำลังใจ แต่ไม่ใช่หลักแห่งปัญญา ชีวิตของเราเหมือนเรือ เราเป็นผู้ถือพาย ไม่ใช่หมอดู พระพุทธศาสนาสอนให้เชื่อในกาลามสูตร หนึ่ง อย่าเชื่อเพราะได้ยินมา สอง อย่าเชื่อเพราะเป็นคำเล่าลือ สาม อย่าเชื่อเพราะมีตำรา สี่ อย่าเชื่อแม้แต่ในสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัส ถ้าไม่เห็นด้วยตนเอง จงพิจารณาทุกคำที่ได้ยิน ด้วยสติและปัญญา ขอให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้กำหนดชีวิตตนเองด้วยศีล สมาธิและปัญญา จงดูกรรม ไม่ใช่ดูดวง จงเลือกทางแห่งธรรม ไม่ใช่ทางแห่งความกลัว ชีวิตที่ดีไม่ได้มาจากการทำนาย แต่มาจากการกระทำ สาธุ